ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอ Sawankhalok จังหวัด Sukhothai ภูมิใจนำเสนอ สรุปผลการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
Hey, let's all go into the forest. Nobody will notice for a
โดยหัวข้อในการสรุปผลการดำเนินงาน มีทั้งหมด สาม หัวข้อใหญ่ๆ ได้แก่ ข้อที่ หนึ่ง แผนงานจัดการศึกษานอกระบบ ข้อที่ สอง แผนงานจัดการศึกษาตามอัธยาศัย และข้อที่ สาม แผนงานบริหารสถานศึกษา
แผนงานจัดการศึกษานอกระบบ การส่งเสริมการรู้หนังสือ ให้กับกลุ่มเป้าหมายผู้ลืมหนังสือ จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ คนต่อภาคเรียน การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้กับนักศึกษาจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า คน แบ่งเป็นระดับประถมจำนวนทั้งหมด แปดสิบเอ็ด คน มีผู้จบการศึกษา สี่ คน ระดับม.ต้น ทั้งหมด ห้าร้อยแปดสิบสี่ คน มีผู้จบการศึกษา ยี่สิบเจ็ด คน และระดับม.ปลาย มีทั้งหมด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน มีผู้จบการศึกษาทั้งหมด สามสิบเอ็ด คน การเทียบระดับการศึกษา แบ่งเป็นระดับประถม จำนวนผู้เรียน หนึ่ง คน มีผู้จบ หนึ่ง คน ระดับม.ต้น มีผู้เรียน สิบสอง คน มีผู้จบ สิบสอง คน และระดับม.ปลาย มีผู้เรียนทั้งหมด ยี่สิบห้า คน มีผู้จบ ยี่สิบสี่ คน
But we can still go see the ocean, 'cause they
กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เป็นการจัดกิจกรรมเพื่อเตรียมความพร้อมและพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีจำนวนทั้งหมด หก กิจกรรม และมีผู้เข้าร่วมทั้งหมด สองพันหกร้อยห้า คน ในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีทั้งหมด สิบ กิจกรรม มีจำนวนผู้เข้าร่วมทั้งหมด ห้าร้อยหกสิบ คน
There we can visit all the creatures, maybe they can teach us facts of life.
การจัดการศึกษาต่อเนื่อง เป็นการจัดกิจกรรมให้กับกลุ่มเป้าหมาย จำนวน สองพันหกร้อยสามสิบเก้า คน โดยมีกิจกรรมทั้งหมด หก กิจกรรม ได้แก่ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ และโครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล ซึ่งมีผลการดำเนินงานทั้งหมด สี่พันหกสิบเอ็ด คน แผนการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย มีทั้งหมด สี่ โครงการใหญ่ๆ ได้แก่ โครงการที่หนึ่ง โครงการบริการห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี ห้องสมุด สาม ดี มีจำนวนผู้ใช้บริการห้องสมุดประชาชนทั้งหมด สองหมื่นสามพันสี่ร้อยห้า คน และมีการจัดนิทรรศการวันสำคัญ นิทรรศการหนังสือ และจัดทำข่าวประชาสัมพันธ์ โครงการที่สอง โครงการบรรณสัญจร เป็นโครงการรับบริจาคหนังสือให้แก่ห้องสมุดจำนวนทั้งหมด สองพันสามสิบแปด เล่ม และกศน.ตำบลจำนวนทั้งหมด สี่พันแปดร้อยหกสิบเอ็ด เล่ม โครงการที่สาม โครงการส่งเสริมการอ่าน มีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งหมด สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้า คน อาทิเช่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่านโดยรถห้องสมุดเคลื่อนที่ส่งเสริมการอ่าน หรือรถโมบาย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในห้องสมุดประชาชน กิจกรรมเรียนภาษาอังกฤษโดยครูจิตอาสา กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้น และโครงการสุดท้าย โครงการที่สี่ โครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ชุมชน มีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งหมด เจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด คน ได้แก่ กิจกรรมห้องสมุดชาวตลาด กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน หัวข้อสุดท้าย แผนงานบริหารสถานศึกษา เช่น โครงการประกันคุณภาพการศึกษา สถานศึกษามีระบบประกันคุณภาพการศึกษาผ่านเกณฑ์มาตรฐานการประกัน สอง โครงการนิเทศติดตามและประเมินผล เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โดยนิเทศการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทั้งการเรียนออนไลน์และออฟไลน์ มีการติดตามผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน นิเทศการศึกษาต่อเนื่อง และนิเทศการศึกษาตามอัธยาศัย สาม โครงการประชาสัมพันธ์ เพื่อประชาสัมพันธ์บริการข้อมูลข่าวสาร อาทิเช่น การรับสมัครนักศึกษา ข่าวประชาสัมพันธ์รายวัน รายเดือน เพจ เฟซบุ๊ก จุลสาร เป็นต้น สี่ โครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อพัฒนาศักยภาพในการจัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ ห้า โครงการพัฒนาอาคารสถานที่และโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อปรับปรุงและซ่อมแซมอาคารสถานที่ให้เหมาะสม สวยงาม มั่นคง ปลอดภัย มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการปฏิบัติงานและการเรียนรู้